นี่เริ่มนะครับ รองพื้นแล้วดู เราจะดึงตรงนี้ออกนะครับ นะครับโอ้สีจะเท่าเลย มาแล้วมาแล้วสีเท่าละ เออ ต่อไป อันที่สองดึง เดี๋ยวเขาเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ อืมจะได้ออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ อ่าได้แล้ว ฝนมาแล้ววันนี้เอาแค่นี้ก่อน นะครับ นี่ ดูใหม่นะครับเห็นไหมครับ ได้แล้วอ่า นี่ตั้งให้เขากันรั้วนะครับสิบเอ็ดเสา สิบเอ็ดเสานะครับ นี่เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ บ้านเริ่มแล้วเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเก็บสีอีกทีนะครับ ว่างเมื่อไหร่ก็มา โอเคนะครับ ขอบคุณครับ